สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูหยกมีนิทานมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่อง เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าเรื่องอะไร ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ
นิทานอีสป เรื่อง เด็กเลี้ยงแกะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง ทำหน้าที่ต้อนฝูงแกะออกไปกินหญ้าที่เนินเขาเป็นประจำทุกวัน และเขาก็ต้องนั่งเฝ้าเหล่าฝูงแกะ พร้อมคอยปกป้องดูแลไม่ให้หมาป่าเข้ามาทำร้ายแกะของเขาได้ จนวันหนึ่ง เด็กชายรู้สึกเบื่อหน่ายที่ต้องนั่งเฝ้าฝูงแกะเป็นเวลานานๆ จึงได้คิดเรื่องสนุกๆ ทำเพื่อคลายเครียด เขาจึงได้แกล้งร้องตะโกนออกไปว่า ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยจ้า หมาป่ามากินแกะของผมแล้ว พร้อมทั้งวิ่งหนีอย่างตื่นตระหนกเข้าไปในหมู่บ้าน พวกชาวบ้านได้ยินว่ามีหมาป่ามากินแกะ ก็พากันละทิ้งการงานที่ทำอยู่ และรีบหยิบอาวุธต่างๆ ทั้งจอบ มีด และขวาน เพื่อออกมาช่วยไล่หมาป่า แต่เมื่อพวกเขาวิ่งไปที่เนินเขา ก็พบว่าฝูงแกะกำลังกินหญ้าอย่างสบายใจ และไม่เห็นว่าจะมีหมาป่าออกมากินแกะสักตัวเดียว เจ้าเด็กเลี้ยงแกะเห็นเหล่าชาวบ้านวิ่งกระหืดกระหอบมาที่เนินเขา ก็หัวเราะเยาะและพูดว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ได้แกล้งหลอกคนนี่มันสนุกจริงๆ แต่พวกชาวบ้านที่โดนหลอกต่างรู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก และด้วยความสนุกสนานคึกคะนอง เด็กเลี้ยงแกะจึงยังแกล้งหลอกแบบเดิมอีกหลายครั้ง และพวกชาวบ้านก็วิ่งออกมาช่วยทุกครั้ง แต่ก็พบว่าเป็นเพียงแผนของเด็กเลี้ยงแกะเท่านั้นเอง จนมาวันหนึ่ง ได้มีหมาป่าออกมาทำร้ายและไล่กินฝูงแกะของเขาจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะตกใจมาก รีบวิ่งออกไปตามชาวบ้าน พร้อมทั้งตะโกนว่า ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ หมาป่ากำลังกินแกะของผม เขาร้องตะโกนให้คนมาช่วย จนเสียงแหบเสียงแห้ง แต่ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนยอมออกไปช่วยเด็กเลี้ยงแกะเลยสักคน ทั้งยังตอบเขาไปว่า คราวนี้เจ้าหลอกพวกข้าไม่ได้อีกแล้วล่ะ ไม่มีใครเชื่อเจ้าอีกต่อไปแล้ว เด็กเลี้ยงแกะรู้สึกเสียใจมากที่ไม่มีใครเชื่อเขาเลย ทำให้ฝูงแกะของเขาถูกหมาป่ากินจนหมดฝูง เด็กชายร้องไห้สะอึกสะอื้น พร้อมกับพูดคำว่า เพราะผมไม่ดีเอง ผมชอบพูดโกหก ชอบแกล้งหลอกคนอื่น เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องสนุก แต่สุดท้ายการพูดโกหกของผมกลับทำให้ผมเดือดร้อนเสียเอง
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เด็กที่ชอบพูดโกหกเป็นประจำ เมื่อถึงคราวที่พูดความจริงแล้ว ก็จะไม่มีใครเชื่อ เด็กๆอย่าเป็นเหมือนเด็กเลี้ยงแกะนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย